ทคนิควิธีทำยังไงให้น้องสุนัขของเรากินอาหารเม็ดของตัวเองเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับจริงๆแล้วจะให้น้องกินอาหารเม็ดของตัวเองมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบเล่นกับจิตวิทยานิดหน่อยอย่างแรกเลยนะครับผมต้องใจแข็งอ่าอย่าใจอ่อนง่ายๆน้องหมาเขาฉลาดมากครับเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาแกล้งไม่กินอาหารเนี่ยครับผมแบบทำเป็นเมินหนีเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็หาอาหารอันใหม่ให้เขากินอยู่ดีพอได้ผลปุ๊บในครั้งแรกๆน้องก็จะจำครับแล้วก็จะงอแงแบบเนี้ยกลายเป็นไอ้เจ้าตัวช่างเลือกกินซะเหลือเกิน <laughs> แล้วก็จะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวถ้าเกิดว่าน้องไม่กินอาหารในเวลานั้นผมเก็บนะผมไม่วางทิ้งไว้เพราะน้องสุนัขจะเข้าใจผิดครับผมคิดว่าถ้วยนั้นเนี่ยมันวางได้ตลอดเวลาเดี๋ยวฉันค่อยมากินก็ได้มันกินเมื่อไหร่ก็ได้บางบ้านก็ใช้เทคนิคด้วยการใช้กลิ่นล่ออ่าหรือว่าเอาอาหารเม็ดไปเวฟนิดนึงทำให้กลิ่นมันขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยให้น้องกินหรือจะผสมท็อปปิ้งนิดหน่อยโรยบนหน้าให้ดูน่ากินไม่ว่าจะใส่อะไรเสริมก็ตามครับผมพวกอาหารเปียกหรือว่าอกไก่ต้มต้องน้อยกว่าอาหารเม็ดนะคิดซะว่ามันเป็นท็อปปิ้งแล้วกัน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมดนะอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามนะครับผมก็คือการออกกำลังกายการที่น้องนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลยนี่แหละจะให้เขามานั่งกินอาหารเม็ดทั้งถ้วยเขาคงไม่อยากกินหรอกลองพาน้องเขาวิ่งเล่นออกกำลังกายไล่ลูกบอลเล่นกับเรานะครับผมพอน้องเริ่มเหนื่อยร่างกายจะบอกว่าหิวหิวหิวนั่นแหละอาหารเม็ดจะเป็นอาหารที่น่ากินสำหรับเขาและบางทีนะครับผมสิ่งที่ต้องแก้ไขเนี่ยไม่ใช่อาหารนะแต่เป็นนิสัยของน้องหมามากกว่าสุดท้ายครับผมตัวเจ้าของเองนั่นแหละครับผมต้องแสดงความมั่นใจต้องหนักแน่นให้สุนัขเข้าใจว่านี่คืออาหารของหนูนี่คืออาหารที่ดีที่สุดแล้วของหนูเพราะถ้าเราลังเลครับผมน้องหมาก็จะลังเลไปด้วยทำแบบนี้ครับน้องหมาจะค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยวันนี้กินนิดนึงพรุ่งนี้กินเยอะขึ้นและสุดท้ายก็จะกลายเป็นกิจวัตรประจำวันสำหรับสุนัขหมาเด็กครับผมจะให้เขาไปอดอาหารให้เขากินข้าวตรงเวลาเป๊ะๆอันนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะด้วยความที่เขาเป็นเด็กก็อาจจะมีการหลอกล่ออะไรต่างๆเพื่อให้น้องหมาเขากินยกตัวอย่างเช่นอย่างที่อธิบายไปเรื่องของท็อปปิ้งที่โรยอาหารเปียกหรือว่าจะเอาอาหารเม็ดไปแช่น้ำอันนี้ได้ทั้งหมดเลยถ้าเป็นหมาเด็กๆนะครับผมในช่วงวัยที่กำลังจะโตเนี่ยเรื่องของฟันก็สำคัญอยากให้เปิดปากดูฟันของน้องว่าฟันหลุดไหมพอฟันหลุดครับผมเหงือกระบมไม่สามารถที่จะเคี้ยวอาหารเม็ดแข็งๆได้ทั้งหมดนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมแล้วได้ผลคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสาระดีๆแบบนี้ผมมีอยู่เรื่อยๆนะกดติดตามไว้นะครับ